สวัสดีจ้ะพี่น้องนี่ก็เป็นคลิปตั้งแต่วันเสาร์เนาะ
คลิป
พ่อใหญ่วินัยเลาเลิกห้าโมงเลาก็เลยมารับข้อยสิพาข้อยไปส่งขนมทองม้วนที่ลูกค้าสั่งไว้ สามสิบแปดกิโล จริงๆแล้วเขาก็ให้ไปส่งตั้งแต่มื้อวานพู้นล่ะ แต่ว่าเขาเลื่อนนัดมาเป็นมื้อนี้ เพราะว่าโรงงานเขาเจ้ากินเลี้ยงบริษัทนั่นนะ เขาบ่ให้คนนอกเข้า ก็เลยพากันมาส่งมื้อนี้ ก็พากันแวะเติมน้ำมันก่อนเนาะ ขี่ไปขี่มาจนว่าน้ำมันมันกะพริบแหม บ่เติมจักเทื่อ <laughs> มื้อนี้ก็มาส่งสองเจ้าเนาะ เขาเจ้าสิเอากลับบ้านปีใหม่ แบบว่าโรงงานเขาเจ้าก็ได้หยุดเร็วหั้นนะ บางโรงงานก็หยุด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เขาเจ้าก็หยุดแล้วเด้พี่น้อง ก็ใกล้สิได้กลับบ้านแล้วเนาะพี่น้อง ตื่นเต้นบักอย่างคักเลย นับมื้อนับเว็นท่าแล้วเด้ข้อย <laughs> บ่ว่าแต่นับมื้อนับเว็นท่าเนาะ ข้อยฮอดเก็บกระเป๋าเนาะ เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้วเด้ ข้อยกลับวันที่ยี่สิบแปดพู้นน่ะ ลูกค้าก็สั่งขนมข้อยมาบักหลายเลย แต่ข้อยก็บ่มีขนมขายให้เขาเจ้า ก็สิได้แต่ผู้สั่งจองไว้ ผู้ใดบ่ได้จองนี่บ่ได้เลย บาดนี้ก็สิตัดภาพมาเป็นวันอาทิตย์เลย ข้อยก็สิเอาของเก่าไปขาย ขายเทื่อสุดท้ายของปีละ ปีหน้าข้อยจั่งสิเริ่มเก็บใหม่อีก ตอนนี้ราคาขวดมันก็แพงนำ สิบหกบาท สิบห้าจุดห้า รอบนี้ขวดข้อยก็สิน้อยแหน่ เพราะว่าข้อยขายเร็วเนาะ ข้อยบ่อยากเก็บไปฮอดปีหน้าหั้นนะ ปีหน้าข้อยจั่งสิเริ่มเก็บใหม่ พ่อใหญ่วินัยเลาก็สิเรียงขวดเบียร์ไว้เป็นกระจุกกระจุก เพราะว่าเลาสิไปซื้อกล่องมาใส่ กล่องเบียร์ลังเบียร์นี่ก็หายากยาก ขี่รถหาซื้อก็จะแม่นซื้อยากคัก เตรียมโน่นนี่นั่นแล้ว เอาหมาใส่รถแล้วก็สิขนของขึ้นรถบาดนี้ รอบนี้ก็สิบ่หลายปานใด ทยอยขายส่ำนี่แหละพอดีข้อยว่า คันจ่งไว้หลายๆแล้วเต็มรถอะยะหะยาก เจ้าสังเกตคลิปนี้ดีๆเด้อ มันสิมีแม่ใหญ่อันหนึ่งเลาขี่รถมาเห็นอยู่บ่นะ เลาก็ฮู้อยู่ว่าข้อยจอดรถแทนที่เลาสิเลี้ยวไปทางอื่นเดะ หมู่บ้านนี้มีทางอ้อมบ้าน แต่เลาก็พยายามหมุนมาเบิ่งเด้อ เลาสิไปชนมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินข้างๆนะ พอชนแล้วเห็นบ่ เลาก็ด่าหลานเลาบาดนี้ <laughs> ข้อยก็ฟ้าวแล่นไปเบิ่งแล้วข้อยข้อยย้านเลาขูดรถข้อยเนาะ ทางมีบ่อึดบ่อยากก็บ่ไปได้ ก็ฮู้อยู่ว่าข้อยจอดขนของหั้นนะ ยังหมุนมาอยู่ ขนของใส่รถก็สิได้ประมาณนี้ ขวดเบียร์ในถุงน่ะข้อยหาซื้อลังมันบ่ได้ ก็เลยสิขี่รถไปจอดซื้ออยู่ข้างหน้าพู้นล่ะ ขี่รถมาประมาณห้านาทีก็สิมาฮอดร้านซื้อของเก่า คนก็สิหลายแหน่จักหน่อย ก็สิเป็นนำหยุดยาวปีใหม่แล้วก็ราคาขวดมันแพงนำละมั้ง เขาเจ้าก็เลยแห่มาขายหลาย ข้อยก็สิลงมาจับบัตรคิวแล้วก็นั่งรอประมาณยี่สิบนาทีนี่แหละ เพราะว่าคนหลายแฮง คนหลายก็จริงอยู่แต่ว่าพนักงานเขาเจ้าก็หลายนะ เขาเจ้าซอยกันเฮ็ดมันก็เลยเร็ว ก็มารอเบิ่งเด้อพี่น้องว่าผลประกอบการของมื้อนี้ข้อยสิได้จักบาท บางคันก็ขนมาเป็นรถคอกคันใหญ่ๆหนึ่งพู้นเด้พี่น้อง สวดจูนพูนบักหลายเลย เป็นตาสิออนเขาเจ้าขายได้เงินหลายหั้นนะ <laughs> แตนแตนแตนผลประกอบการของข้อยมื้อนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทถ้วน ออกจากร้านขายของเก่าแล้วก็สิพากันมาแวะตลาดบาดนี้ ขากลับข้อยก็สินั่งหลังกับพะโล้ นั่งท้ายกระบะหั้นนะ พะโล้มันมักมักเด้แนวนี้ ลมพัดเย็นเย็นเบิ่งแหน่ มันมักนั่งเอาหน้าไปถูลม นี่ล่ะพี่น้องกับข้าวแลงที่ข้อยไปตลาดมื้อนี้ พ่อใหญ่วินัยเลาก็สิได้เป็นแกงเขียวหวาน ส่วนข้อยก็สิได้เป็นยำวุ้นเส้น บ่แม่นยำวุ้นเส้นยำมาม่า แล้วก็สิพากันได้รองเท้าผู้ละคู่เอาไว้ใส่ปีใหม่ ข้อยสิได้อีแตะ พ่อใหญ่วินัยเลาก็สิซื้อเกิบผ้าใบ